และนี่ก็คือ outfit ของเราวันนี้นะครับ พร้อมเดินทาง ตรงนี้ก็เดินทางจากฮงแดไม่ได้ไกลมากนะครับ มาประมาณครึ่งชั่วโมง รถไฟฟ้ามาถึงเลยครับ ซึ่งใบชาตั้งใจจะมาร้านนี้เลยครับ ชื่อว่า LONDON BAGEL MUSEUM ครับ วันนี้โชคดีเพราะว่าคนไม่เยอะฮะ มาถึงเหมือนรอแค่ประมาณแบบ สอง นาทีครับ แล้วก็ได้คิวเข้าไปเลยฮะ ร้านเขาจะมี สอง ชั้นครับ ชั้นล่างก็คือครึ่งหนึ่งเป็นที่โซนทำเลยฮะ อีกครึ่งหนึ่งก็เป็นที่เคาน์เตอร์แล้วก็ที่ขายนะครับ เนี่ยคือเบเกิลมีเยอะมาก เยอะแบบหน้าตาดีมากด้วย อยากกินทุกอันเลยอะ สุดท้ายก็น่าจะไหวแค่ประมาณแบบ สองสาม อันฮะ ก็เลยเลือกอันที่มัน spark joy กับเรามากที่สุด โดยที่ไม่ได้อ่านด้วยซ้ำว่า <laughs> คืออะไร เราก็ได้มา สาม อันนะครับ อันแรกนี่เป็นเบคอนปักธงอังกฤษนะฮะ แล้วก็มีอันนี้เป็นครีมชีสอยู่ด้านใน แล้วก็มีเบเกิลฟักทองนะครับ สาม อัน เริ่มต้นอันแรกก่อน คืออันเนี้ยเนื้อแบบครีมชีสเขาหนามากครับ ตัวครีมชีสเขามันจะไม่ได้นุ่มๆแบบครีมปกติ มันจะมีความหนึบๆหนืดๆอ่ะ แล้วก็รสชาติเข้มข้นมากๆ ให้ไปชาชิมก่อนนะถูกใจอ่ามาแคนบ้างครับ อันเนี้ยราดน้ำผึ้งเพิ่มไปด้วย คือต้องบอกว่ารสชาติดีนะครับ แต่ว่าแคนไม่ได้ชอบงาขาวมากนั้น กลิ่นงาขาวค่อนข้างชัดไปหน่อย